พูดถึงกระแสซีรีส์ F4 ค่ะ
โอ้ยต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ F4 ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงตอนใกล้จบแล้วครับ ก็ ดีใจกับกระแสที่ทุกคนรอติดตาม แล้วก็รอแบบว่า ลุ้นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่อง F4 นี้ครับก็แล้วก็ดีใจที่แบบว่ามีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะด้วยครับตรงนี้ก็ดีใจมากเลยครับ อย่าลืมรอดูนะครับ
เออจากเรื่องนี้มันก็ทำให้เรามีเพลงด้วยเนาะ
พูดถึงเพลงในเรื่อง F4 ใช่ไหมครับ ก็โอ้โหความจริงเพลงเป็นอีกส่วนหนึ่งในเรื่องที่ผมรู้สึกชื่นชอบมากเลยครับในเรื่อง F4 เนาะเพราะว่าด้วยความที่เพลงอ่ะถูกคิดมาแล้วก็ดีไซน์มาตาม character ของแต่ละตัว แล้วก็ตาม character ของแต่ละ ตามเหตุการณ์ของแต่ละตัวละครครับเป็นเหตุการณ์สำคัญของแต่ละตัวละครแล้วก็ใช้เพลงแต่ละเพลงที่แตกต่างกันครับก็รู้สึกว่าแบบเพลงเนี้ยคือมันมีความที่แบบว่ามีเรื่องราวอยู่ในเพลง แล้วก็ออกมาแบบเป็นเพลงประจำตัวแต่ละคนอันนี้ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยครับแล้วก็มีสไตล์ที่แตกต่างกันด้วยครับ ชอบครับ
นอกจากกระแสตอบรับซีรีส์ที่ดีแล้วเนาะ follower ของเราก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ครับโอ้ยยอมรับว่าดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นแล้วก็อาจจะแบบยังตกใจอยู่บ้างครับ ว่าแบบว่ามีคนติดตามเรารู้จักหรือว่ามีแบบว่าคนชื่นชอบผลงานเราอันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็น สิ่งที่เหมือนแบบผมคาดหวังไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าอยากให้ทุกคนชื่นชอบเราที่ผลงานของเราครับ ในเมื่อแบบถ้าผลงานของเราออกแล้วเขาพอใจในสิ่งที่เราแบบตั้งใจจะสื่อออกไป หรือว่าเขาเข้าใจว่าแบบว่าหนึ่งเราพยายามสอง เราแบบ ต้องการให้เขาสนุกไปกับผลงานเราจริง ๆ อะไรเงี้ยแล้วพอมันออกมาแบบสำเร็จผมก็เลยรู้สึกว่าดีใจกับตัวเองมากๆเลยครับ
งั้นฝากถึงแฟนๆนิดนึง
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ให้ความสนับสนุนครับ ก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวผมในวันตั้งแต่วันแรกที่แบบว่าผมอาจจะยังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองด้วยซ้ำแล้วคือพอวันนี้ผมรู้สึกว่าเราอะพัฒนาขึ้นมาแล้วเราทำได้ดีแล้วทำให้เขาพอใจในผลงาน แต่ผมสัญญาว่าผมจะทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ และให้คุณแบบเซอร์ไพรส์กับความสามารถและผลงานผมมากกว่านี้ครับก็ยังไงขอบคุณนะครับ แล้วฝากติดตามผมไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
นิดนึงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะอยากได้เมนูคลายร้อนของดิวหน่อย
เมนูคลายร้อนเหรอครับ ผมรู้สึกว่าหน้าร้อนอาจจะไม่ต้องกินของเย็นก็ได้นะ <laughs> ผมรู้สึกว่าแค่เรารู้สึกว่าเต็มที่สนุกไปกับชีวิต เราก็จะคลายร้อนได้ครับ ผมเลยแนะนำเลยครับ Lay's Max Extra Crunch กลิ่นปูผัดผงกะหรี่นะครับ คือถึงจะร้อนแค่ไหนเราก็อาจจะแบบสุดเหวี่ยงไปกับความร้อนเพราะเรา max ไปกับความร้อนครับ ลองกันได้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นไง <laughs> อะไรนะฮะ
กินแบบในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ในห้องแอร์ก็เย็นเลย
กินในห้องแอร์ก็เย็นครับเพราะว่ามัน max อยู่แล้วเย็นแบบ max ร้อนแบบ max สนุกแบบ max มีความสุขแบบ max ครับ
เออ แล้วต้องให้พระเอกคลายร้อนปกติเรามีสไตล์การแต่งตัวหน้าร้อนยังไงบ้างคะ
หน้าร้อน รู้สึกว่าสไตล์การแต่งตัวตอนนี้ผมอาจจะเป็นแบบว่าพวกเริ่มมาใส่แนวคล้ายๆเสื้อฮาวายครับเสื้อที่มีลายแบบว่าลวดลายธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบแนวทะเลทะเลอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มชอบแล้วก็ใส่กางเกงทับในกางเกงขายาวอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าใส่แล้วสบายดีครับ
กระดุมไหมติดกระดุมไหม
ฮะติดกระดุมเหรอครับ
ติดไหมติดไหมหรือว่าปลดสักกี่เม็ดดี
ถ้าช่วงนี้ยังติดอยู่แต่ว่าในอนาคตก็อยากจะปลดสักเม็ดหนึ่ง
เออเม็ดเดียวเหรอ
มันต้องดูข้างในด้วย <laughs> ว่าเราออกกำลังกายมาได้ขนาดไหนอะไรประมาณนี้ครับ
เออแล้วตอนนี้เป็นไงคะตอนนี้เป็นไง ดีท็อกแล้วเป็นยังไงคะตอนนี้ข้างในมี feedback ละ
ตอนนี้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าเหมือนบางงานล่าสุดรู้สึกว่าแบบว่า ไม่เขินมากในการที่เราจะมาปกกระดุมอะไรประมาณนี้แล้วก็ คือมันพอมีบ้างพอใช้มุมได้บ้างอะไรประมาณนี้เริ่มแบบว่าดูแลตัวเองมากขึ้นช่วงนี้เช่นแบบว่าออกกำลังกายที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืมอ่ะขอแนะนำกิจกรรมคลายร้อนให้แฟนๆสักหนึ่งอย่าง
กิจกรรมคลายร้อนนะครับ โอ้โหคลายร้อนใช่ไหม เปิดแอร์ครับ
เปิดแอร์นอนดู F4 อย่างนี้เหรอ
เนาะไม่คือเปิดแอร์เราจะดูทีวีเราจะวาดรูปหรือว่าเราจะออกไปข้างนอกก็ได้นะออกไปช้อปปิ้งอะไรแต่ว่าถ้าคุณพกเลแม็กไปด้วยคลายร้อนแน่นอนคุณจะลืมความร้อนแล้วมีแต่ความ max ครับ ไงไง
โอเคสุดท้ายแล้วฝากความห่วงใยถึงแฟนๆหน้าร้อนนี้หน่อย
ขอให้ความร้อนที่ หน้าร้อนใช่ไหมครับ ขอให้ทุกคนคิดว่าหน้าร้อนมันเป็นความรู้สึกร้อนเป็นแค่ความคิดแล้วกัน แบบคือเราคิดว่าออกไปจะร้อนแต่ออกไปไม่ร้อน คิดไปเองเห็นไหมออกไปแบบเฮ้ยไม่ร้อนว่ะอากาศดีอะไรประมาณนี้ขอให้ทุกคนอ่ะเป็นอย่างนั้นเจอประสบการณ์แบบนั้นแล้วกันครับ <laughs> ขอบคุณนะครับ